จากนี้ไปเราก็จะเดินผ่านผาแดงผาเหยียบเมฆนะครับ ไปจนถึงผาหมากดูกแล้วก็เลี้ยวเข้า จุดกางเต็นท์ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงครึ่ง ขนาดออกสี่โมงครึ่งนะครับก็น่าจะกลับไปถึงจุดตั้งแคมป์ดึกเหมือนกันนะครับ ก็ชดใช้กรรมครับเดินกันไปเหมือนเดิม ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นการเดินป่าของใครหลายๆคนเลยนะฮะ วันนี้นะครับ ห้า ตุลาคมเป็นวันที่ห้าของการเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวปี หกสาม หกสี่ นะครับ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลยคือฝนตกนะฮะก็อยู่ในช่วงฤดูฝนต้นเดือนตุลาคมนะครับ เอ่อครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมมาเที่ยวภูกระดึงนะครับแต่ว่าเป็นครั้งแรกเลยที่มาในเดือนตุลาคมหรือว่ามาช่วงเปิดภูนะครับก็ บรรยากาศก็คงจะแตกต่างจากครั้งก่อนๆนะครับ พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกหนักแบบนี้ไปอีกประมาณ สองสาม วันนะครับ ข้างบนภูกับหน้าฝนเดือนตุลาคมจะเป็นยังไง ก็ต้องไปดูกันครับ ครับผมหลังจากที่เราเดินขึ้นเขามา ประมาณห้ากิโลเมตรครึ่งนะครับตอนนี้ก็มาถึง หลังแปนะครับเป็น จุดซึ่งเปลี่ยนจากทางขึ้นเขาเนี่ย มาเป็นที่ราบป่าสนบนยอดภูนะฮะ สภาพอากาศต้องบอกว่าค่อนข้างจะแปรปรวนทีเดียวนะฮะตอนมาถึงปุ๊บเลยเนี่ย หมอกคลุมเยอะมากนะครับแล้วสักพักก็แดดออกนะฮะสำหรับตอนนี้นี่ทางขวามือของผมทางตัวเมืองตัวอำเภอภูกระดึงเนี่ยโหแดดดีมากเลยนะฮะมองไปนี่เห็นทุ่งนาเขียวมองเห็นบ้านคนเห็นภูเขาชัดเจนเลยแต่ฝั่งซ้ายซึ่งเป็นทางเดินไปศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางนะครับเมฆฝนนี่มาเต็มเลย นะฮะ จากจุดนี้นะครับเรายังต้องเดินไปศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางอีกประมาณสามกิโลเมตรครึ่งนะครับแต่ว่าทางก็จะเป็นทางราบแล้วล่ะเป็นทางราบเดินไปบนป่าสนเลยใช้เวลาอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับก็ดูจากเวลาแล้วตอนนี้ก็เพิ่ง บ่ายแก่ๆนะครับยังไงก็คงไปถึงก่อนเย็นแน่นอน มาเดินตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นร่องรอยของป่าภูกระดึงซึ่งโดนไฟป่าเล่นงานอย่างหนักเลยนะครับเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา พักผ่อนกันมาเต็มที่เรียบร้อยหลังจากเดินขึ้นภูเมื่อวานนะครับตอนนี้ก็เป็นวันที่สองบนภูกระดึงของเรานะฮะ หลังจากเมื่อคืนฝนตกแล้วก็ตกพรำๆมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้สายๆแปดโมงครึ่งนะฮะปรากฏว่าท้องฟ้าเนี่ยแจ่มใสมากๆเลยแดดแรงมากจากที่คิดว่าจะได้เดินตากฝนกลายเป็นต้องมาเดินตากแดดแทน นะฮะก็สำหรับวันที่สองนี้นะครับ เราจะไปเที่ยวน้ำตกต่างๆบนภูกระดึงกันช่วงนี้เป็นช่วงต้นฝนนะครับเขาบอกว่าระดับน้ำน้ำตกเนี่ยเยอะแล้วก็สวยมาก แต่ ก่อนจะเจอน้ำตกเราก็ต้องไปผจญดงทากกันนะฮะ ช่วงนี้ก็ทากก็จะเยอะ ไม่หน่อยละครับเขาบอกว่าเยอะมากเลยนะฮะโดยเฉพาะเส้นทางนี้ จะโดนมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละครับ หลังหลุดจากเส้นทางเที่ยวน้ำตกต่างๆมาได้นะครับ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ตรงสี่แยก เป็นสี่แยกจริงๆเลยล่ะครับผม สี่แยกทางเดินเดินไปทางไหนก็ได้นะครับ ทางมีทางนึงนะครับ ทางนี้ก็คือทางที่เพิ่งออกมาจากน้ำตกถ้ำใหญ่ ส่วนทางขวามือทางนี้นะครับ กลับไปศูนย์บริการนักท่องเที่ยวประมาณหนึ่งกิโลเมตร อีกสองทางที่เหลือนะครับ จะเป็นทางที่สามารถ เดินไปผาลมสักได้ทั้งคู่นะครับ ทางข้างหลังผมตรงนี้นะครับ จะเป็นทางออกไปเลียบหน้าผาเลย ส่วนทางซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นทางไปสระอโนดาตก่อน แล้วเดี๋ยวจะมีเส้นทางตัดไปอีกทีนึง ครับผมพอ เราเดินทะลุ ทุ่งหญ้าแล้วครับ แล้วก็ทิวสนจากสระอโนดาต แล้วก็ มาถึง ทางเดินเลียบหน้าผาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้คือผาเหยียบเมฆนะฮะ ก็เป็นจุดชมวิว ที่สวยอีกแห่งหนึ่งของภูกระดึงนะครับ ก็ ซึ่งก็คือจริงๆแนวหน้าผาตั้งแต่ผาหมากดูกไล่มาเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงผาลมสักทุกจุดเนี่ยครับ คือเป็นวิวลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้หมดแหละครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกไปนั่งชมวิวที่ไหนตรงไหนก็แล้วแต่ตามใจชอบเลย ครับผมเนี่ยครับบรรยากาศเช้านี้ที่ผานกแอ่นนะครับ จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูกระดึง <laughs> แน่นอนครับว่าวันนี้ไม่มีพระอาทิตย์ ก็ถ้าใครอยากดูทะเลหมอกวันนี้ผิดหวังนะครับ แต่ถ้าใครชอบอาบหมอกขาวๆเนี่ย วันนี้สะใจมากๆ มาเต็มจริงๆครับผม วันที่สามของเราบนภูกระดึงนะครับ จริงๆทริปเนี้ยตอนแรกผมวางแผนไว้แค่สามวันสองคืน แต่ว่าเพราะความสวยของภูกระดึงช่วงต้นฤดูฝนเดือนตุลาคมเนี่ยมันสวยมากจริงๆ เที่ยวยังไม่พอเลยก็เลยขอต่อเวลาอีกสักคืนแล้วกัน วันนี้ก็จะพาไปเก็บตก จุดสวยๆจากที่เมื่อวานเรายังไปไม่ถึงนะครับ เหลือแค่ห้าร้อยเมตรนิดๆเท่านั้นนะครับกับน้ำตกถ้ำสอเหนือจุดหมายหลักของผมในวันนี้ครับ ครับจุดหมายต่อไป ก็คงถึงเวลาไปผาหล่มสักสักทีนะครับ ไม่ไกลแต่ก็ไม่ได้ไกลนะครับสามกิโลเมตรนิดๆ นะครับในที่สุด ก็มาถึงผาหล่มสักเรียบร้อยแล้วนะครับเดินมาเรื่อยๆก็ เดินเพลินๆนะครับก็คิดซะว่าแป๊บเดียวแล้วกันนะฮะนี่เลยตอนนี้ผมอยู่ที่แผนที่บนเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะเฉพาะวันนี้ที่เราเดินออกจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวมานะครับที่ผมเดินมาก็จะเป็นเนี่ยครับจากศูนย์บริการท่องเที่ยวเดินมาเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะไปน้ำตก ถ้ำสอนะครับตามเส้นทางนี้เลยปึ๊บพอมาถึงถ้ำสอมาผาหล่มสักเราก็เดินวนมาตรงนี้นะฮะก็จะอยู่ที่ผาหล่มสักนี่ขากลับก็ง่ายๆเหมือนกันก็คือเดินเลียบหน้าผาไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงผาหมากดู แล้วก็จะตัดกลับไปที่ศูนย์บริการท่องเที่ยวก็เรียกว่าเส้นทางเดินเที่ยวบนภูกระดึงมันเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้วนะฮะแล้วก็จะมีเส้นตัดตัดตัด เป็นช่วงๆนะครับซึ่งก็อย่างวันนี้ก็เรียกว่าเป็น สี่เหลี่ยมรอบใหญ่เลยนะครับขาดขาดเฉพาะตรงส่วนของโซนน้ำตกซึ่งเราไปเที่ยวมาแล้วเมื่อวานนะฮะ ก็สำหรับคนที่จะมาเที่ยวก็ต้อง ต้องฟิตร่างกายสักหน่อยไม่ใช่สำหรับเดินขึ้นภูอย่างเดียวแต่สำหรับการเดินเที่ยวบนภูด้วยนะครับเพราะว่าถ้าจะมาผาลมสักหมายถึงแลนด์มาร์คของภูกระดึงแล้วเดินกลับไปลานกางเต็นท์ก็เป็นระยะทางประมาณยี่สิบกิโลเมตรอยู่แล้วนะครับซึ่งสิ่งที่ยากในการเที่ยวภูกระดึงอ่ะผมว่าคือการเดินบนภูไม่ใช่การเดินขึ้นภูนะฮะ ตื่นมาวันสุดท้ายก่อนที่เราจะลงภูกระดึงในวันนี้นะครับ พร้อมกับบรรยากาศอย่างที่เห็นนะครับ ขาวโพลนเลย เมื่อคืน ฝนตกแล้วก็ที่สำคัญคือลมแรงมากๆนะครับ สภาพเต็นท์อุทยาน อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ต้องบรรยายเลย ก็เป็นเต็นท์ใหญ่นะครับ เต็นท์ที่นอนได้ สามสี่ คน เพราะฉะนั้นเรื่องของความทนทานแรงลมเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าเต็นท์เล็กนะฮะ ฝนตกเมื่อคืนขณะนี้สภาพทางเดินลงก็คงจะต้อง เละเทะแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งละ ขอผมเตรียมตัวกินข้าวกินปลาเก็บของเก็บเต็นท์ที่เปียกๆอีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยว ลงไปลุยทะเลโคลนกันครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับทริปภูกระดึง สี่ วัน สาม คืนของผมในครั้งนี้ ภูกระดึงต้นฝนต้องบอกว่าเป็น อีกหนึ่งฤดูกาลที่น่ามาเที่ยวมากๆนะครับ บรรยากาศก็อาจจะแตกต่างไปกับช่วงหน้าหนาวช่วงปีใหม่ช่วงธันวาที่คนนิยมมาเที่ยวกัน แต่ว่าก็มีเสน่ห์ ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นช่วงเวลาที่น้ำตก ทุกแห่งเลยข้างบนสวยมากๆนะครับ มีน้ำเต็มนะฮะ อากาศอาจจะชื้นแฉะไปสักหน่อย แต่ก็ ถ้าใครชอบธรรมชาติผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับทริปนี้ก็เจอทุกอย่างฝนแดด นะฮะเที่ยวน้ำตกริมหน้าผาเจอแสงสวยๆอ่านะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมาเที่ยวภูกระดึงก็ได้มิตรภาพกลับไปเป็นกอง มาคนเดียวก็ไม่มีปัญหาเลยข้างบนเพื่อนเยอะมากนะครับ สักครั้งครับใคร อยากลองมาดูมาพิชิตภูกระดึง ไม่ว่าจะเดือนไหนก็มาได้นะครับ ตั้งแต่ตุลาจนถึงพฤษภาคม นะครับ เลือกเอาเอาตามที่ใช่ตามที่ชอบนะครับ แต่สักครั้งหนึ่งควรมาพิชิตที่นี่ครับภูกระดึง